การที่เราชอบเพศเดียวกันไม่ผิดใช่ไหมคะผิด อยู่ที่นี่ไม่ได้นะ
You serious?
ซึ่งคลิปดังกล่าวที่ผมได้เอามาเปิดเนี่ยกำลังดังเป็นอย่างมากในโลกของ TikTok นะครับ บอกเลยว่าแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่ชาว TikTok เข้าไปเม้นเนี่ยโอ้โหมีแต่คำด่าทอครับ หาเหตุผลไม่ค่อยเจอสักเท่าไหร่นะครับ แต่ด้วยความที่ตัวผมเนี่ยเป็นคนทำคลิปใช่ไหมตัวผมเองก็เลยต้องมองให้มันกว้าง แล้วก็ต้องมองหลายมุม และหลังจากที่ผมมองหลายมุมแล้วมันกว้างเนี่ยผมก็ได้รู้นะครับว่าพระท่านนี้นะครับเขามีชื่อว่าโพธิลักษณ์ ซึ่งพระท่านเนี่ยเขาเป็นนักเทศน์นะครับ นักเทศน์แล้วก็นักพูดมักจะมีการเชิญออกไปพูดแล้วก็เทศน์ในสถานที่ต่างๆ แต่ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าพระท่านนี้ดูเหมือนว่าการพูดหรือการเทศน์ของเขาเนี่ยจะไม่ค่อยเข้าหูคนบางคนหรือบางกลุ่มนะครับเพราะได้มีการตั้งคำถามเกี่ยวกับพระท่านนี้มาหลายครั้งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบนพันทิปเอ่ยหรือตามโซเชียลต่างๆเอ่ยก็มักจะมีการตั้งคำถามอยู่เป็นประจำนะครับ ว่าพระท่านนี้สมควรจะเป็นพระหรือเปล่าสิ่งที่พระท่านพูดออกมามันใช่หรือเปล่า ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าต่างคนต่างมุมมองเนาะตัวผมไม่ใช่คนตัดสินว่าพระท่านสมควรหรือไม่สมควร แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดไปเนี่ยก็เพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมหลายๆคนเนี่ยได้มองหลายๆมุมนะครับ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยหลังจากที่ได้ฟังพระท่านเทศน์หรือพูดนะครับบน YouTube แล้วเนี่ยก็ได้พบแล้วก็ได้รู้นะครับว่าสิ่งที่ท่านพูดเนี่ยเขาจะสื่ออะไร และปัญหามันคืออะไร ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้ไปนั่งฟังคลิปเต็มๆมาแล้วนะครับ แล้วก็หาฟังคลิปอื่นๆบน YouTube ด้วยเช่นกัน แล้วก็ต้องบอกเลยว่าสิ่งที่พระท่านแกพูดไปในเรื่องของเหยียดเพศที่สามเนี่ยมันไม่ได้เป็นการเหยียดเพศนะครับ แต่แกพูดในมุมมองที่กว้างจนเกินไปนะครับ ซึ่งมุมมองที่แกจะพูดเนี่ยมันก็คือเรื่องของเพศที่สามที่จะมาเป็นพระหรืออยู่ในจุดๆนั้นนะครับ จากที่คุณฟังเนี่ยคุณจะได้ยินนะครับว่าถ้าเป็นเพศที่สามอยู่ที่นี่ไม่ได้คำว่าอยู่ที่นี่ไม่ได้ของแกเนี่ยก็คือการที่คุณเป็นเพศที่สามแล้วจะไปบวชเป็นพระเนี่ยมันไม่ได้ มันผิดหลักตามศาสนา และตามที่พระพุทธเจ้าได้บอกไว้นะครับว่าคนเป็นเพศที่สามหรือเป็นตุ๊ดเป็นเกย์เป็นกระเทยอะไรแบบนี้ไม่สามารถบวชได้ เพราะพระพุทธเจ้าต้องการให้คุณเนี่ยสำรวมมีความสำรวมมากที่สุด บางคนก็อาจจะแย้งนะครับว่าแหมผู้ชายบางคนแม่งดูดีอย่างงู้นอย่างนี้ แต่พอเข้าไปบวชเข้าไปนู่นไปนี่แม่งเป็นเกย์ไปเอากันอะไรแบบนี้ มันก็เรื่องของพระท่านอื่นนะครับ แต่เราพูดถึงพระท่านนี้ที่เขาได้พูดในมุมมองแบบนี้ ซึ่งตัวผมก็ไม่ได้แถให้พระท่านแต่อย่างไร แต่จากที่ผมฟังมามันออกมาแบบนี้จริงๆ ส่วนปัญหาที่ผมได้ฟังนะครับ แล้วก็ได้รับรู้มาจากการพูดของพระท่านนี้นะครับ นั่นคือการที่แกพูดกว้างเกินไปแบบที่ผมได้พูดไว้ตะกี้แหละ คือแกพูดกว้างเว้ย แกพูดแบบกว้าง มากอ่ะกว้างชนิดที่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่คิดตามหรือไม่เก็บรายละเอียดเนี่ยคุณอาจจะคิดว่าแกด่าหรือแกพูดแบบเฮ้ยทำไมแกปากแบบนี้ว่าทำไมแกพูดอะไรแบบนี้ทั้งๆที่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยแกต้องการจะสื่ออีกอย่างนึงแต่ด้วยความที่แกพูดกว้างไงอย่างเช่นตอนนั้นนะผมไปดูคลิปนึงมานะครับแกพูดถึงเรื่องของลุงตู่กับทักษิณอย่างเงี้ยคือแกก็พูดดีแหละนะครับผมแต่บางคนก็อาจจะบอกว่าแกเป็นสลิมแต่สิ่งที่แกพูดเนี่ยมันกว้างเว้ยอย่างเช่นแกพูดเรื่องของคนคิดต่างเท่ากับโง่อะไรแบบเนี้ยจริงๆคือคนคิดต่างไม่ได้โง่แต่สิ่งที่แกจะสื่อนะครับผมคือไอ้พวกคิดต่างหรือคิดขวางโลกจนเกินไปอะไรเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันคือคนโง่แต่ด้วยความที่แกพูดแบบกว้างฮะแต่ว่าแกพูดกว้างจนเกินไปได้แหละครับผมกว้างเกินนะผมจนประเด็นต่างๆเนี่ยมันหลุดออกไปพอมันหลุดออกไปปุ๊บเนี่ยคนที่ฟังถ้าไม่ได้คิดหรือไม่ได้วิเคราะห์ตามก็ต้องคิดว่าแกด่าหรือดูถูกอย่างแน่นอนนะครับผมส่วนในประเด็นต่างๆเรื่องที่แกโดนตั้งคำถามอะไรพวกนั้นนั่นไม่ใช่เรื่องของผมนะครับผมถ้าเกิดว่าใครรู้สึกไม่ดีกับแกหรืออะไรแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้พูดคุยกันได้นะครับผมส่วนตัวผมเองถามว่ารู้สึกยังไงผมก็รู้สึกโอเคนะในเรื่องของการพูดแกก็พูดได้ดีพูดได้ลื่นพูดได้โอเคเหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าแกสามารถที่จะพูดให้ประเด็นมันแคบลงมากกว่านี้ให้คนไม่เข้าใจผิดเนี่ยผมมองว่าแกแกน่าจะไม่โดนคนด่านะครับผมพระท่านน่าจะไม่โดนคนด่านะครับเพราะใน TikTok อย่างที่ผมได้พูดไปแหละโอ้โหคนด่าเยอะมากนะครับแบบแหมเอาจริงๆนะถ้าใครเป็นลูกศิษย์ลูกหาแกก็อย่าไปหาเปิดแล้วกันนะครับแล้วก็ดักไว้นิดนึงแล้วกันนะเดี๋ยวบางคนจะมาบอกว่าเอ้ยโดนฟ้องแน่จะแคปส่งให้ลูกศิษย์ลูกหาพระท่านนี้ผมก็จะบอกนะครับว่ากูไม่ใช่คนเริ่มคนที่เริ่มด่าพระก็คือเจ้าของคลิปบน TikTok นะครับโอเคนะครับผมก็ไม่ได้บอกเหมือนกันนะว่าเจ้าของคลิปเขาด่าเพียงแต่บอกว่าคอมเมนต์ที่ด่าอยู่บนคลิปใน TikTok นะครับผมโอเคนะถ้าเกิดว่าจะเอาเรื่องเอาความนู่นครับเชิญทางนู้นนะครับผมเพราะเราเป็นคนแค่หยิบเรื่องมาเล่านะครับไม่ใช่คนที่บอกว่าพระท่านผิดหรือไม่ผิดนะครับผมเพราะผมไม่ใช่ตำรวจไม่ใช่อัยการไม่ใช่ศาลนะครับแค่พูดในมุมมองของตัวเรานะครับผมโอเคนะสำหรับนี้เดี๋ยวลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าคุณคิดเห็นกันอย่างไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้หน่อยแล้วกันนะครับบ๊ายบายครับ